Miss Universe Thailand 2024 is กรุงเทพมหานคร MUT 40 สุชาตาชูเส
จับใจจูไหมล่ะคะ มงฟ้ามาแล้วค่ะ 72 ปีที่รอคอย น้องโอปอสุชาตาสร้างตำนานบทใหม่ เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับตำแหน่ง Miss World 2025 คว้ามงแรกให้กับประเทศไทยของเรา กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายค่ะ น้องโอปอผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวทิชาเล่าให้ฟังค่ะก็อย่างที่เห็นกันนะคะว่าน้องโอปอสุชาตาคือสาวไทยคนแรกจริงๆที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss World มาครอบครองได้ในรอบ 72 ปี นับตั้งแต่ปีแรกที่เขาเริ่มจัดกันมาเลยตั้งแต่ปีคศ 1951 ค่ะ แต่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยจะแปลกใจแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าน้องโอปอจะเป็นสาวไทยแท้ๆ แต่ว่าสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน สำเนียงก็คือเป๊ะปังมากๆด้วย น้องจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็ไปเรียนต่อที่คณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้น้องคว้ามงมาได้ก็ต้องบอกว่าน้องมีโครงการที่ดีมากๆ นั่นก็คือโครงการ โอปอ for Her ค่ะ เป็นโครงการที่สร้างความตระหนักรู้แล้วก็ระดมทุนเพื่อป้องกันมะเร็งเต้านม โดยมีเป้าหมายเพื่อผู้หญิงไทยแล้วก็อยากจะขยายผลไปถึงระดับสากลด้วย ซึ่งโครงการนี้ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากตัวน้องเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเคยประสบปัญหาสุขภาพ ตรวจพบก้อนเนื้อที่บริเวณหน้าอก แต่ว่าโชคดีค่ะที่ผ่าตัดได้ทัน แล้วก็ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นมะเร็ง เรื่องนี้ทำให้น้องตระหนักรู้แล้วก็เห็นภัยอันตรายที่แท้จริง จนเกิดโครงการดีๆนี้ขึ้นมาค่ะเส้นทางบนเวทีนางงามก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น เธอมีทั้งความสมหวังและผิดหวังค่ะ ครั้งแรกเนี่ยน้องเริ่มประกวดเลยก็คือ นางงามรัตนโกสินทร์แล้วก็มาประกวด Miss Universe Thailand 2022 ตอนนั้นเพิ่งจะอายุแค่ 18 ปีเองค่ะ แต่ว่าเธอก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 มาครองเลย แต่ความฝันก็ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ไปต่อกันที่ Miss Universe Thailand 2024 การกลับมาครั้งนี้ทำให้เธอทำความฝันได้สำเร็จค่ะเพราะว่ามงเนี่ยก็มาลงบนหัวจนได้ แถมยังได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Universe ที่ประเทศเม็กซิโกด้วย ตอนนั้นตอบคำถามดีจับใจสุดๆ แต่ว่าเธอก็ผิดหวังเล็กน้อยค่ะ ที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 มาครองความฝันของน้องโอปอยังไม่จบเท่านี้ค่ะ ชีวิตเธอต้องเดินหน้าต่อไป ถึงแม้ว่าความฝันครั้งใหม่จะมีเรื่องราวดราม่ามาอยู่บ้าง แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทย ไปประกวด Miss World 2025 ที่ประเทศอินเดียค่ะ และนี่ก็คือผลแห่งความพยายามค่ะ มงไหนมงเท่าไหร่ไม่เอา เพราะว่าจะเอามงแรก เขียนตำนานบทใหม่บนหน้าประวัติศาสตร์ไทยเลยค่ะ ขึ้นแท่นเป็น Miss World 2025 คนแรกของประเทศไทย พ่วงด้วยตำแหน่งควีนทวีปเอเชียไปอีก เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องโอปอลมากๆนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดสมมงจริงๆค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ